นี่ไม่ใช่เกมใหม่ในสัปดาห์นี้ นี่คือเกมที่เพิ่งโหลดมาสดๆร้อนๆ เห็นโฆษณาดีนะ <laughs> สวัสดีครับทุกคน สวัสดีมิตรรักช่อง N Games ทุกคนด้วยนะครับ เราอยู่ในเกม Devil Athena Dark Olympus มาเพิ่งโหลดเสร็จ เข้าเกมเลยดีกว่า อยากรู้มันจะเป็นยังไง แต่ทำไมมันเป็นแนวตั้งเหรอทุกคน เอ้ย ที่มันเห็นแล้วมันต้องแนวนอนไม่ใช่เหรอ อ่ะไม่รู้แหละ อ่ะไปก่อนคลิก เริ่มต้น มับเขาให้ ไอ้ช้าอะไรเนี่ยโอ้ทำไมมันเท่จังเลย เขาเป็นใครอ่ะ มับเขาให้ เขาคือ ใครอ่ะ กดข้ามได้ไหม อันนี้คือเป็นหน้าสุ่มตัวละครเหรอหรือยังไง
The Fae are natural-born archers.
สร้างตัวละคร อืม นักธนู เฮ้ย มันเท่จังวะ เดี๋ยวนะทุกคน อันนี้คือเป็นชุดลบนะ preview skin อันนี้แฟชั่น
So, you think you can shoot better than the Fae are natural?
ว้ายน่ารัก เอาชุดนี้แล้วกันเท่ดี เทวะ
When the sky gets dark enough,
โอ้โห โหโหโห
the stars will begin to glitter.
สวยด้วยเซ็กซี่ ด้วย <laughs> ชัดพิมุกเจ็ดร้อยคืออะไรอ่ะ
The Fae are natural-born archers.
คือชื่อเราเหรอ ชัดพิมุกเจ็ดร้อยเนี่ย เราเปลี่ยนได้ไหม ไม่ ฉันจะไม่ใช่ชัดพิมุก มันจะมาชัดพิมุกบ้าบอคอแตกกันเลยเหรอ นี่เลยเนส แต่รอบนี้จะเป็นเนส N Games นะทุกคน นี่ มานี่ เนส N Games เจ็ดร้อยเอ้ยไม่ใช่ จะบ้าเหรอ สร้างตัวละครเรามันมีกี่ตัวละครขอดูหน่อยนะ อันนี้จอมระห่ำเฮ้ย เทพเจ้าสายฟ้าต่อเชดโดโคตรเท่โคตรเท่จังล่ะพ่อ โอ้โห สวยจัด อือหือจะบอกกันนะทุกคนกราฟิกผมยังไม่ได้ปรับเลยนะ นี่คือเพิ่งโหลดเข้ามาเล่นเลยนะครับ เชดเต็มเท่จังเลยโอ้โหดาบหรืออะไรวะน่ะ
Ask not how many enemies there are.
กรหนึ่งสามหนึ่ง ไอ้ไอ้นักธนูเอา
They are natural-born archers.
เอาจะปะโถโถเอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย มันเท่จังแบบขอกดข้ามเลยได้ไหม
Only someone with superior
อันนี้นักเวทเนาะไหนดูนักบวชดิ หัวโล้นปะไม่โอ้ยดูเธอออกจะเซ็กซี่ที่ทำไมเอ้ยทำไมน้องตัวเล็กจังอะโอ้ยน่ารัก
understand.
สมุต มี
Are you a fellow follower of Light and Justice?
อืม เรานักธนูแล้วกันเนาะโอเค
The Fae are natural-born archers.
อ่ะเดี๋ยวต้องเปลี่ยนตัวเอ้ยไม่ใช่เปลี่ยนตัวเปลี่ยนชื่ออีกอะโอเค มันอาจจะมีเสียงปึ้มปั๊มปึ้มปั๊มนึงนะทุกคนเพราะว่าวันนี้เป็นวันออกพรรษาครับแล้วแถวนี้เขาเล่นประทัดกันนะครับไม่รู้จะเข้า <coughs> เข้าไปในเกมหรือเปล่านะถ้าเข้าก็ขออภัยด้วยนะครับอ่ะเนี่ย N Games ประมาณนี้ สร้างตัวละครเลยแล้วกันเอาตัวนี้แหละเราอะเท่ละน่ารักนี่ก็น่าจะเป็นโฆษณามันอะไร login แจกสุ่มต่อเนื่อง สองพัน ครั้ง สงสัยต้องรอโหลดแล้วทุกคนในวันนี้ดูทรงแล้วเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับให้มันโหลดเสร็จก่อนรอสักครู่นะจ๊ะ
Please come to the rescue.
มาละเรียบร้อย ศึกนองเลือดอะไรอุ้ยอ่านไม่ทันขอโทษ หลังฝูงปีศาจไปความมืดก็มาเยือนกองทัพปีศาจล้อมโจมตี เชอร์มอริพี่ ฮิลี่ <laughs> ผู้กล้าโชคชะตาต่อการอัญเชิญ
Warrior of Fate,
เน็ตเกม
please repel the demons and defend
โปรดตีรวนปีศาจป้องกันด่านน้ำพุร้อนออกเดินทางทันทีไปจ้า อันนี้ก็
This demon's targets must be Thermopylae.
เลโอนิดัสโอ้โหชื่อเท่จัง
Hurry!
ล่ะ
Seek aid from the priest!
เออไป รับอ่ายังไงต่อ มันเป็นแนวนอนได้ไหม ประเด็นเนี่ยอยากรู้จัง โอ้มาถึงก็ได้รับอะไรก็ไม่รู้โอ้ของมันเยอะอะไรขนาดนี้ล่ะ ใส่ไป ใส่ auto ไปเลย อืม
Warrior of Fate!
นักบวช อาทีน่าจะรับ
A group of demons have occupied the high ground ahead.
รางวัลโอ้โหรับแบบรัวๆนะจังหวะนี้ทุกคน
You must slay them in advance.
ยินด้วยอัปเกรดไปเลเวลสองครับไป ไป ได้หรือยังสิ ให้บังคับได้หรือยังอยากลองละ ทำลายสิ่งกีดขวาง
This is getting exciting!
ทำลายไงวะ อ๋ออย่างนี้เลย auto เลยเหรอปลด ล็อก skill ใหม่ยิงกระหน่ำจ้า
New skill unlocked.
เอามา
You use the skill to eliminate these demons.
มับเข้าให้โอ้เท่จังเลยพ่อ นี่
I can sense the breath of a powerful demon.
มันต้องมีกฎ ให้เราบังคับเองบ้างอยู่วะ
He must be up here.
กดได้ไหมกดได้อยู่ แต่นี่มันเดิน auto ไง Danger โอ้โหปีศาจโคตรสวย ปีศาจรวมกับ โลกิหรือเปล่า มับเข้าให้ ยิง ยิงยิง
Taste my bow and arrows. They will leave you with several wounds.
เออเราเลื่อนไม่ได้ไหนปะ เฮ้ยเลื่อนได้อยู่นิดหน่อย เฮ้ยหรือมันมันไอ้นี่เองวะ ปลดล็อก skill ใหม่ประตูเอ้ยประตู
The second skill unlocked.
ธนูทอร์นาโด
Powerful skills can kill demons in an instant.
ลองใช้ซะเลยแล้วกันนะ นี่แน่ เป็นยังไงล่ะ เอารับ อุปกรณ์ คูณสอง โอเคเอาไป
Victory and honor for the goddess!
เอาใส่ไป ก่อน เฮ้ยมันเปลี่ยนได้ด้วยเหรอ เอาเอาไปดีเอาไป ไหนแล้วยังไงต่อ ครับ ฟังของ
Thank you for your help, Warrior of Fate.
รางวัลก่อนจังหวะนี้
Please let me know if the demons do anything.
อืม
Warrior of Fate,
ต้องมีฮีโร่ แข็งแกร่งมาสู้เคียงบ่า
a vicious battle is imminent.
เคียงไหล่เพื่อเออเอา
You need powerful heroes to fight at your side.
เคียง บ่าเคียงไหล่ก็ได้เอา แล้วก็อัพอัพเกรดอีกแล้ว เชโดลูกมังกรเปลวไฟ นี่มันตระกูลทาร์เกเรียนหรือเปล่าเนี่ย อืม มาแน่ เช อันเชิญอีกสิบครั้งทำไมเอาไปก่อน เอา เอา
You have obtained a powerful hero.
เอา เข้าทับเอาไป
Now, let him join the battle
อะไรที่มันสั่งให้ทำตอนนี้ก็ทำไปก่อน รับของรางวัล
Follow the guide to complete the tutorial.
โอเค เจ้าต้องใช้พลัง
Warrior of Fate,
ของ
go forth and continue searching for the Frost Dragon Egg with my blessing.
ไอฟอร์สถึงจะ สามารถทำลายเอ่อมังกรอะไรไอฟอร์ส เอาไป อืม คือมัน ตอนนี้มันก็ยังเล่นแบบเหมือนเป็น auto อยู่นะทุกคน เอาไปดิ เนี่ยมันเดิน auto หมดเลย
Stupid demons will tremble under my rain of arrows!
ผมไม่ได้บังคับเลยนะ เนี่ย โอ้มาเอาก่อนเลยได้เปรียบมากแล้วไอ้อันนี้อะไรอ๋ออันนี้คืออ๋อ อันนี้คือเราบังคับเองนะครับถ้าเกิดเป็นเห็นรูปมือป่ะแล้วกับรูปอย่างเงี้ยอันนี้คือ auto นะมันก็ก็ดีดิ ช่วยเขายิงหน่อยดิ ได้ปะ อืม ก็ให้มันเดิน auto อุโจะ กูกระเด็นตกเลยอะเจ็บไหมครับ
You morons will pay for this!
อืม ถ้ามันยิง auto ไปก็ดีเหมือนกันนะ
Me. Soon you will pay for it!
โอ้ อันนี้ผมยังไม่ได้ปรับอะไรเลยนะกราฟงกราฟิกเนี่ย อันนี้บอสชื่อว่า เจ้าชื่ออะไร ละโอ้ยอ่านไม่ทันนะ เออ
Dodge skill unlocked.
เปลวไฟคำรามเอา มาก่อน
Try dodge to avoid the powerful attack from the boss.
เอาเปลวไฟ คำรามหน่อยลองเลยแล้วกันเอา นี่เออ น้องมังกรเขาให้ มันจะหลบให้เราไหม ผมไม่หลบให้เรานะ มันยังไม่มี skill ไอ้หลบหรืออะไรปะ เอาไฟจัดไปให้หมดอุ้ยทำไมบอสตัวนี้พลังเยอะจัง เออเอาแต่พลังเราก็ยังไม่ลดนะ เอามาดิมาเรื่อยๆดิเอาดิเอามาดิเอาเอา
The third skill unlocked.
เอามรสุมลูกศรเอา มาส
Go try your new skill to defeat powerful monsters.
กง skill มาให้หมดเอาใช้ เรียบร้อยมองเท่ง ตุยเย่ฮือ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 รับของรางวัลอีกแล้ว ไหนขอดูหน่อย ของดีไหมจ้า ยังไม่ได้ดูอะไรเลยแล้วนะ
Never miss a target.
เอาไป โอเค ก็ก็ดีนะเดิน auto อย่างน้อยคือเราจะได้แบบเออเข้าหน้าภารกิจแบบเร็วๆเนาะ ไป
Warrior. A new feature has been unlocked.
เปิดฟังก์ชัน ใหม่
Come take a look. I will
เอาไว้ก่อน เติมเนี่ยเอาไว้เอาไว้ก่อนนะ
always stay by your side for eternity.
อ้าวอัญเชิญลักกี้อ้าวมา ของดีไหมรอบนี้อ๋อได้มังกรไอฟอร์ดตามที่ นักบวชอาเทนาบอก โอเคเอาไป ไปก่อนนะจังหวะนี้
You have obtained another powerful hero.
อืม เอาเลเวลแปดแล้ว
Now, let him join the battle and help you fight too.
เร็วเหลือเกิน เอาไอฟอร์ดมาลูกโหมังกรสองตัวครับเป็นไง นี่เป็น
Follow the guide to complete the tutorial and be blessed by the goddess.
แม่มังกรไหม เนี่ย ถ้ามีตัวหนึ่งนี่ใช่เลยนะ
Athena's priest has been trapped in the arsenal by
มีเบาะแสของไข่มังกรอ่าไป
You must find a way to enhance the Flame Dragon's power to save her.
ตอนนี้ก็ยัง ทำอะไรไม่ได้ เล่นตามบทไปก่อนเรามีปีนด้วยเฮ้ย
Let's get through here quickly.
แตะหน้าจอเพื่อเร่ง speed การปีน
It's embarrassing to climb ups and downs.
กูก็แตะแล้วเนี่ยไม่เร่งเลยวะ ไปลูกเอ้ยไป
Warrior of Fate,
เทราคิส
the great Heracles has come to help you.
ผู้กล้าสุดเออมาช่วยช่วย
I shall help you hold the breach.
เอาไปไปไป เอาความว่องไว ไปเลย ไปเลย ไปให้ไวจังหวะนี้
This is getting exciting.
ตอนนี้เสียงพูอาจจะไม่เข้าหรอกเสียงพัดลมเนี่ยอาจจะเข้า ร้อนมากทุกคนตอนนี้ ที่นี่มันก็มีหนาวๆบ้างนะแต่เป็นช่วงเช้า ปีศาจขุนเคืองว่างั้นเอามาดิครับรออะไรเปลวไฟคำรามโดนไปซะซามูเอลเหรอชื่อซามูเอลเหรอเราอะ ไอฟอสคำรามนี่
Talk as much as you can before your time is through.
เป็นไง โดน โดนหมดจังหวะนี้ อ๋อเหมือนเหมือนตัวเมื่อกี้เลยมีพลังเยอะอยู่ ไม่มีบัฟโอเคเอาไปหมดสุม อะไรก็ไม่รู้มรสุมธนูเอาไปให้หมดจังหวะนี้ อ้าวอ้าวมา มังกรโอ้คูลดาวนานมาก โอเคแต่ท่ามันก็จะแรงอยู่แหละดูทรง ตัวที่ไหนล่ะ เอามาที่เอามา ดีปลดล็อก
Another skill unlocked.
skill ใหม่
Try your new skill to defeat the demon.
Thunderbird ไหนเป็นยังไง Thunderbird ลอง ลองก่อนเลย Thunderbird นี่ โอ้โอ้โหมีหลบด้วยอุ้ยเท่น่ารักอุ้ยโอ้เป็นยังไงล่ะนี่แน่ นี่แน่ นี่กระท่ายิงของเลโกลัส เรียบร้อยตีมองเท่ง <laughs> ตุยไปซะ เรียบร้อยจ้า โอ้โหของเพียบ
<laughs> As expected, I won.
ใส่ไปก่อนตรง นี้ โอเค อันนี้แค่บทนำนะเนี่ย ไปช่วยนักบวชหญิงอ่า มาช่วยแล้วค่ะ ไม่คะคุณแม่ <laughs> มายังไงต่อ นี่แบบแค่บทนำนะเนี่ยมีความรู้สึกว่าแบบ นานเอาเรื่องอยู่
Thank you again for your help, Warrior Athena.
เอาไป อัญเชิญ
Those demons would have taken me away if it weren't for you.
ต่อเนื่องไปเลย ลูกมังกรพิษลายคนนี้เรามีมังกรสามตัวเราเป็นคุณแม่มังกรแล้วจังหวะนี้ทุกคน มา โอ้โหแล้วก็ได้อะไรเนี่ยแม่มดกันดาร
Listen to the response of nature.
อ๋อเขาเขาอยู่ต่างจังหวัดเหรอยังไง <laughs> โอเคไปต่อ เดี๋ยวค่อยอัญเชิญ
Follow the instructions to complete the summon and obtain more mighty heroes.
อืม มี quest ใหม่เข้ามานะ ตอนนี้เราสามารถเดินเองได้ยัง ไปก่อนมันเหมือนมันบังคับเลยอ่ะ อ่ะอัพ ขอแทนที่ อ๋อ เอามังกรออก แล้วก็ใส่ด้วย ตัว
Follow the guide to the nest.
ตัวละครที่เราเพิ่งได้มานะ
As expected,
เลเวลสิบแบบ ว่องไวจังหวะนี้
the Frost Dragon egg resonated with your power.
อืม
Please, find a way to hatch it.
ไข่ มังกรไอฟอส
The incarnation of ice.
เก็บอย่างระวัง
It is the ichor of frost and freezing.
โอ้โหสิบชั่วโมง
Take care of the admin.
วันหนึ่งเบาๆ
We got new comrades to fight against demons.
อือหื อไปจังหวะนี้
Wonderful.
เรามีผู้ช่วยละ
Warrior of
ทหารรอดชีวิตทำไมชุดมันเท่จัง
Only a giant catapult can hold off this enemy assault.
ไปก่อน ไป มาเลเวลสิบเอ็ดแบบว่องไวจังหวะนี้ อือหือเลื่อน
This giant catapult is gonna crush these demons.
เครื่องปาหินขนาดยักษ์ขึ้น โอ้มา แค่นี้นะ มีรางวัลออนไลน์
A new feature has been unlocked.
ด้วยเปิดฟังก์ชันใหม่
Come take a look.
พิกิจปรากฏอะไรอีกอะเฮรา คิสอ่า
Warrior of Fate, we need the help of the Forge Master.
ต้องไปช่วยอะไรตีหลอม เอาไป
Find I will cover your rear.
เอาไปท้าทายบอสเลย โอ้โหแป๊บแป๊บบอสอีกแล้ว มา มาเจอกันหน่อย
My arrow is faster than your eyes.
เดี๋ยวค่อยไปดู ตอนแบบ
Warrior of Fate,
ให้เรา บังคับแบบไอ้นี่ได้นะ
see who's better.
จบบทนำก่อน ผมก็อยากเห็น
Comet! The result is obvious.
พวกชุนพวกชุดอะไรเหมือนกันแหละ เอาไป skill มาบเข้าให้ โดนหมดอะตรงนี้ Thunderbird โอ้โห บอส เฮ้ยแม่งโคตรเท่อะตัวนี้ มันเป็นตั๊กแตนหรือเป็นอะไรเนี่ย อัสโมเดสว่างั้น เอามา ใช้ไปแล้ว skill อืมโอเคเอาไปรัวๆจังหวะนี้ skill อะออกแม่งให้หมด เอานะเจอกันหน่อยปลดล็อก
Wow!
skill ใหม่
Ultimate unlocked. Let your hero
กลิ้งว่างั้น อ๋อไหนลองนี้ลองลองอ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ยกลิ้งได้อีกปะกลิ้งได้อีกมีจังหวะอีกครั้งหนึ่ง
Comet!
โอ้โหนี่คือท่า ulti ของตัวละครช่วยเรา เรียบร้อย ตายไหม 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 เออ เรียบร้อยตุยไปซะ <laughs> น่าจะจบบทนำได้ทักทีแล้วนะจังหวะนี้ โอเค มา ของดีไหม อืม
As expected, I won!
โอ้ของดีอยู่นะตั้งอย่างนี้ อ่าไปพลังโจมตีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างว่องไว อืม <laughs> จบบทนำสัก
These demons seem to have other plans.
ทีเถอะพ่อ เอาอัญเชิญอีกเอา
Don't be careless.
อัญเชิญก็อัญเชิญ ให้ทำอะไรก็ทำ ใจง่ายเหลือเกิน ไปก่อน โอ้ย ให้เราบังคับได้หรือยังคะ
Follow the instructions.
พอหรือยัง สิ
A new feature has been unlocked.
ปลุกเทพ
Come take a look.
อะไรคือปลุกเทพ
The forest is where dreams come true.
เชโดเอาอัปเกรดซะโอ้ย โอ้ย โอ้ย เอาดี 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 เอา เอาดี โอ้โห มารัวๆจังหวะนี้ สวยงามตามท้องเรื่อง
Follow the guide and acquire more power to complete the
อืม มีด้วยได้รับสุ่มฮีโร่
Power by following the Revelation's guidance and restore light to the world.
แพนโดล่า เอาไป โอ้โหไปต่ออ่ะตอนนี้ เออ ไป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 
Warrior of Fate,
เบอร์ หน้าอันนี้จะเป็นช่าง
the city gates are about to be breached.
แบบ ช่างตีเหล็ก
Use the magic crossbow to destroy the battering ram.
ทำอาวุธอะไรพวกนี้นะ อะไรครับเนี่ย ยิ่ง แค่นี้ ตกใจนะว่าโฆษณาเมื่อกี้ เชโดโคตรเท่
Away the blood on your hands.
คือว่าแม่สาวน้อยทำไมเท่เหลือเกินจ๊ะ
Warrior of Fate, may the wind be at your service.
มา เลเวลสิบสี่จ้าเอาไปท้าทายบอสต่อ
See you later.
จะได้บังคับเองเมื่อไหร่นะจังหวะนี้ อยาก setting ไม่ใช่อะไร
My arrow is faster than your eye.
เอาไป โอ้โห มันดูดุร้ายจังล่ะตัวเนี้ยนะ บาเออร์บาเออร์จอมทำลายล้างเอามาเจออุกกาบาตกันดานก่อนเลย มานี่ไป ใช้ฟอสคำรามจัดไปหนึ่งดอก เอาไป เอามาขอกิ้งหลบสักหนึ่งทีก็เป็นสิริมงคลเอาขออีกสักหน่อยดิ แล้วติดตัวด้วยนะตอนนี้ อีกทีเดียว
Let's see who gets the last laugh.
อีกทีเดียวอีกทีเดียวเอาไป เรียบร้อย ตุยไหมจ๊ะ <laughs> อ่อนแอ บอสอะ เป็นบอสที่อ่อนแอมาก
Victory and honor for the goddess!
ใส่ไป มีอะไรใส่ก็ใส่ไปตอนเนี้ย พลังโจมตี เก้าพัน ละ แป๊บเดียว มา ใส่ไป ตอนนี้ยังไงโอ้ยเอา
This is Sparta!
เอา ให้เปิดก็เปิด
Is there any place more beautiful than the forest?
อ้าวได้ตัว ซ้ำ ทำอะไรต่อ เอาได้ตัวซ้ำอีกแล้ว
Forest is where dreams come true.
โอเค อืม
I sense your power is growing after this.
เอา เอา มา อัพดาวทีนี้ อัพดาว ใช้วัสดุที่เหมือนกัน อืม วางรวดเดียวอ่ายืนยัน มับ วางรวดเดียวยืนยัน แล้วก็อัพดาวซะ มาบเข้าให้
Into the response of nature.
โอ้โหเป็นไง
Is there any place more beautiful than the forest?
เฮ้ยโอ้โหแต่เราก็มีเยอะเหมือนกันนะเนี่ยดูดิ ฮีโร่ฮีโร่ แต่เป็นแบบพวกธรรมดานะ โอเค อันนี้อ้าวนี่ก็เราก็ได้มังกรแล้วดิ อัพดาว วางทีเดียว อัพด่วน อัพด่วนแต่ลองลองลองดูได้ไหม อ่ะลองดูดิ อืม โอเค มีโล่ตรงนี้มีอะไร ตรงนี้ อืมนี่ไงนี่ เอ้าเราก็มีตัวเหมือนกันอีกนี่หว่า อันนี้คือ อัปเกรด
Listen to the response of nature.
เพิ่มเติมคืออะไรไม่มีนะ เอาไปก่อน โอ้ยเอ้ยอยากเอ้ยอยาก setting แล้วเนี่ย เอาก่อนได้ไหมตัวนี้ อุ้ยตัวอะไรอ่ะ มานี่มังกรเหรอ เปกาซัสว่ะ โอ้ขี่เปกาซัสด้วย ไป เซนเซย่า ไปแล้วไงต่อ ไปตามอาทิน่าในโลกเทวะว่างั้นโอ้ตายแล้ว ภารกิจอะไรวะเนี่ย โอ้โห
If I had a mount, I would see the goddess sooner.
มา เป็นยังไง
Warrior of Fate,
อืม
why did you come all the way here from the Hot Gates?
เอาทำ quest ต่อ เอา
Keep going.
เอาไป
Only true warrior.
เลเวลสิบหกแบบสวยๆ
Bathed in the light of wisdom, you heard the call of the goddess Athena.
อือฮึ เอาท้าทายบอสอีกแล้ว เร็วจังล่ะพ่อ ยังไม่ทันทำอะไรเลย มาถึงก็อย่างนี้โอ้ยทำไมบอสอะไรจะสวยขนาดนี้ตายแล้ว แยกร่างอาเทนาเอาเข้ามาดีเอามา เจอกันหน่อยเอา เอามา
Threads of fate are intertwined.
อืม
With the flame of hope in hand,
อืม
you will bring the first beam of light to the dark night.
อืม อ๋อนิดเดียวนะ
Warrior of fate,
ถือว่าไม่ไม่นี่เท่าไหร่
use your power to complete my trials.
อืมอืม กดรัวๆได้ไหม โดนดิตายดิเออ จบสักที อืม เอาไป
Never miss the target.
อืม เอาไปได้แล้วออกไปได้แล้วนี่ กลับสู่โลกปกติได้หรือยัง บอกฉันทีสิ
Follow the guide to complete the tutorial and be blessed by the goddess with greater.
อืม เลเวลสิบ เจ็ด โอ้โห ว่องไวเหลือเกินแป๊บเดียวจะเลเวลยี่สิบแล้ว โอเค อ่ะไปต่อตอนนี้อัญเชิญครั้งที่หกรับ ของรางวัล
What a splendid summon! I can see that your powers.
มีตีหลอมด้วยอ่ะ
I used to forge weapons for gods.
อื
Then I became the hero of
ม ข้ามไปก่อนตอนนี้ อ๋อ เฮ้ยชุดเราก็สวยนะ เห็นเงี้ย อืม นี่ตีบวก auto นะ โอเคเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับทุกคน อัปเกรดโอ้ย
Listen to the response.
อัปเกรดไอ้มังกรแล้วกันว่ะ อืมจบไหม มีอัพดาวอีก อืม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 เดี๋ยวค่อยไว้ก่อน เอาไป
Follow the guide to complete the
I once thought that no human being could pass the trial since the out.
รับ quest และ เคลียร์ quest อัตโนมัติ ใจก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
Cowards like Ares chose to submit to the darkness,
อะไรวะเนี่ย โซเทพอาทิน่าคนนี้ใครจะ
while I fought back and went dormant after res-
ความมืด แสงสว่างต้องชนะความมืดจะตอบแม่งอย่างนี้เลยแล้วกันความนั้นเนี่ยจะเข้า
I am moved by your dedication. Warrior of Fate,
ไปก่อน
go back to Athens with the power I have bestowed on you and resist the attack of the demon.
เนื้อเรื่องไม่สนจังหวะ นี้ อืม อื
Daily quests unlocked.
มอันนี้คือ ที่
Complete them now to get tons of X P.
กวาดล้าง dungeon โอ้โหมันให้ทดลองเล่นแบบยาวมาก อืมกวาดล้างห้าครั้ง โอ้โหโหโห รัวๆนะวันนี้ รับของรางวัล อืมได้เงิน วันนี้ รับของรางวัลอีก
To complete the
เลเวลสิบเก้า
and be blessed by the goddess with greater strength.
มากันแบบ ว่องไว อืมเอา อะไรอีกอะ
You want to fight me? You better show me everything you got!
อะไร เนี่ย เจ้าคือตัวอะไร
Follow the guide to get stronger
อื
and subdue the Loup-Garou.
ม เอาไว้ก่อน เกิดใช้ฮีโร่เอาไว้ก่อนไว้ก่อน
Follow the guide to get stronger and subdue the Loup-Garou.
โอ้โหมันบังคับเลยเหรอ
Follow the guide to get stronger and subdue the Loup-Garou.
อืมของเราไม่ต้องเล่นนะ โอเค
Follow the guide to get stronger
ทั้งไงครับบอกแต่ที่
and subdue the Loup-Garou.
แล้ว ตีบวกอาวุธ ชื่อเสียงกระช่อนอือหือเอาเอามา ตีบวก ตีบวก auto แม่งจบ พอใจยัง พอแล้วมั้ง เลเวลหกเองเหรอ แค่นั้นนะ อือหือเอามา เลเวลยี่สิบจ้า ว่องไวไหมล่ะ dungeon หลัก
Follow the guide to get stronger
อืม จบ จบไหม
and subdue the Loup-Garou.
อืม
You wish to command me?
อัญเชิญ
Let's see if you have enough luck.
อ่าอัญเชิญหนึ่ง ครั้งมา ก็คือต้องได้ตัวเมื่อกี้ใช่ไหม ดูทรงไอหมาบ้าเนี่ย
Only the strongest may command me.
นี่ไง บอส werewolf ระดับ เอส อาร์ สี่ดาว ของช่างมัน เราค่อยไปดู ยืนยันซะ กับ โอ้ย
Follow the guide to complete the tutorial and be blessed by the goddess with greater strength.
ขอแบบ ให้ ปกติได้ยังอ่ะ อืม คือจะให้ ให้แบบนี้เลยเหรอ คือมันจะไม่ให้แบบ
Follow the guide to
หยุด พักเลยเหรอให้เล่นแบบ รัวๆอย่างนี้อะไรเงี้ย
tutorial and be blessed by the goddess with great.
โอ้เกินไปนะ ดีด้วยเอาไว้ว่ากัน อันที่สอง ราชินีโจรสลัด อืม รับของรางวัลอีกแล้วอ่า
Follow the guide to complete the
ติดตามเปกาซัสไปวิหารหมื่นเทพ โอ้ตายแล้ว ใจคอนี่คือจะไม่ให้หยุดพักการ เล่นเลยหรือไง
Here is the Pantheon, the place of last hope, as well
อืม ข้าม ไปดู
under the
ทำเควสต่อ
but the demon's attack is still fierce.
มันก็ต้อง ทำอ่ะมันหยุดไม่ได้อ่ะ
There is horn that can be useful nearby.
อืม
Just follow me.
ยืนยัน อืม อ่า
Follow the guide and acquire more power to complete the quest of the
เข้า
Defend the last
goddess.
บทสองเลยเห รอ
Parthenon and stop the invasion of the fallen war god, the fearless warrior of fate.
โอเค มีอีเมลเข้ามาเรื่องนี้นั่นเข้ามา กำลังตามหาแบบ auto ปลุกขวัญและกำลังใจ อะไรวะเนี่ย ทำ quest ต่อ ทำไป
A new feature has been unlocked.
เปิด ฟังก์ชันใหม่ซื้อศูนย์หยวนคืออะไรวะ
Come take a look.
เอาไว้ก่อน ไม่สน คือตอนเนี้ย หลักคือแต่เราสามารถกดดูอะไรได้ไหม
The Fae are natural-born archers.
อ๋อ กดหน้านี้เมื่อกี้คือดูตัวละครเราเลย โอ้โห เท่ น่ารัก สวย สุดๆ ตัวละครของเรานะ อืม มีคู่รักด้วยเฮ้ย อันนี้คือแต่งตัว อืม มีกรอบรูป มีฉายา นี่คือฉายาเรา แฟชั่น ไม่ work ชุดเมื่อกี้คือดีสุด อืม ตัวละคร
So, you think you can shoot better than me?
นักธนูเอาไปดิ เดี๋ยวนะ setting อยู่ไหนวะ มีคู่หูด้วยเว้ย นี่ปะ ไม่ใช่ อันนี้คือซูมเอา มา เรียกม้าไป เรียกม้ามา อ่า เสร็จปุ๊บ อัพ อันนี้รางวัลออนไลน์ ไว้ก่อน อันนี้สุ่มฮีโร่ อันนี้เติมเงินเอาไว้หลัง อันนี้อะไร อันนี้เป็นหน้าจอแบบนี้ นี่ไง setting อยู่ตรงนี้นะครับ อ๋อ โอเค มา เรามาดูกันว่ามันมีไหม แนวนอนเนี่ย มันตีเพื่อความคมชัดกราฟิกที่ดีที่สุด ซ่อน เงาใต้เท้า monster โอเค ซ่อนรูป skill ส่วนตัว อ่า อันนี้ก็จะเป็นนู่นนี่นั่นไป เดี๋ยวคือต้องไปเปิดหาแหละทุกคนในวันนี้ อันนี้ใส่ เป็นน่าจะเป็นเป็นโค้ดรับของรางวัล ต้องไปหาอีกทีนะจังหวะนี้ อืม เฮ้ย หน้าจออยู่ไหนวะ อืม หน้าจอ หน้าจอ สามคนสี่คนคืออะไรวะอ่ะเด็กเดี๋ยวเอาไว้ก่อน อ่ะ ตอนนี้ถือว่าเจอแล้ว อันนี้รับ อ่า มา อันนี้อะไร โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากัน โดยรวมก็ถือว่าดีอยู่นะทุกคน หมายถึงว่ามันก็ สนุกดีอ่ะ อืม ตัวละครสวยดีนะครับ แล้วก็ ดูแล้วแบบ น่าสนใจ ตอนนี้ก็คือเล่นแบบ auto อยู่ผมยังไม่ได้บังคับเองเท่าไหร่นะครับ เพราะเพิ่งเล่นครั้งแรกไง แล้วก็บันทึกเลยนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวมาลองบังคับเองดูบ้างว่ามันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ Dark Devil เอ้ยใช่ไหมชื่อเกม <laughs> ชื่อเกม ชื่อเกมก็พูดไม่ถูกเลยบ้าเอ้ย หัวจะปวด โอเคครับ เดี๋ยวไปว่ากันนะครับทุกคนว่าคลิปหน้าจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะงับ งับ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  จนกว่าจะพบกันใหม่นะครับทุกคนเสียรักนะ จุ๊บจุ๊บมัว